What's going on?
มาละ ได้ยินนิดๆ อะตี้ น้องๆ นิดๆ แต่ก็โอเค แม่เจ้าโว้ย 407 นี่ ขบวนเฉื่อยชาเลยนะครับ ขบวนนี้ได้ยินเสียงบูดแล้วนะครับ อย่างนี้อยู่นี่นะครับ กอม่วงจะเข้าอุโมงค์นะครับผม
เราดีแล้ว
ตี้ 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 อ่ะ ขบวน 407 นั่นน่ะ อ่ะ ดูดิ ดูดิ ดูดิ
เจอกันอีกทีที่บ้านนะ
ขอบใจ ขอบใจมาก โมร็อกโก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ